สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อมื้อนี้ มาแล้วมาแล้วของดีของเด็ดเด้อ แมวจะให้โชคอีกแล้วมื้อนี้แมวน้อยมารอแล้ว มารบกวนก็เลยจัดให้เลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นเด้อลูกเด้อเอาเอาเอา ให้โชคก็เด้อบัดนี้เขามาแล้วเขามาแล้วเขามากวนแล้ว นั่นเขาอยากให้โชค เอฟ ซี เด้อเด้อเดี๋ยวเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยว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  เขาตื่นขึ้นมาเขากวนเลยเขาอยาก ให้โชคแล้ว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  ให้เพิ่นเห็นกัน แจ้งข่าวแจ้งข่าวเพิ่นก่อนลูก แจ้งข่าวเพิ่นก่อนใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็น ทีละตัวเอ้า ซี่เห็นเด้อนี่เด้อตัวแรก นี่คือแมว จับหวยแล้วเด้อบัดนี้เด้อเริ่มจับแล้วเอ้า กลับมาลูกกลับมากลับมากลับมามาจับให้เพิ่นก่อนลูกมาจับให้เพิ่นก่อนเด้อ เดี๋ยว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 เอาเอาไปอีกแล้ว สี่แล้วหนึ่งตัว สี่แล้วหนึ่งตัวแล้ว เอาได้ยังไปเนอกบัดนี้จะขับไปแลนหนี้เด้อ <laughs> ครับสี่แล้ว ตัวที่สองสิเป็นหยังกะ มาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวสิลงเขียนให้ เขามาไหม ที่เที่ยวเขาก่อนเขานำกวน ที่เที่ยวเขาก็บ่ค่อยยุ่งหรอกไปแหละ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหนึ่งเด้อนี่เด้อ เอฟ ซี เป็นหนึ่งแล้ว เอาคือเขากับเลขปูขักเสนอแบบนี้เนาะ เขาไปอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเขาก็กลับมาใจเย็นๆ เขาขับมาแล้ว ประเดิม ตัวแรกก็ สี่ ตัวที่สองก็หนึ่ง จับสี่หนึ่งมาเด้อสี่เด้อ เบิ่งกันเบิ่งกัน สี่หนึ่งแล้วจะเข้าไปใส่คาบแล้วก็ไปไหม จะไปตัวเดียว เอาต่อ เอาต่อลูกเอาต่อ เอาต่อลูกเร็ว เอฟซีเพิ่นถ่าอยู่ มาแล้วมาแล้วตัวใดสิขับนั่นก็มาเบิ้งมาเบิ้งอ่ะเข้าไป ไปเร็วลูกเข้าไปเร็วเร็วตัวใดสิเอาก่อนเอามาแล้ว เปลี่ยนกันขับเอาดีๆเอาดีๆอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน มาสองตัวบัดนี้ หายวับไปก็มาเลย <laughs> กลับมาแล้ว มาสองเลยเด้อ เอฟซีเลย แรกได้แล้วสี่หนึ่งไปได้ไปแล้ว วันนี้สิได้ตัวใดถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง สองตัวได้แย่งกันละมัน อย่าแย่งอย่าแย่งเอา อย่าแย่งลูกอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งเอาเอา เอาให้ได้เอาให้ได้เอาออกมาเอาแม่นแม่น มันออกมาเอาเตียเดียวเอาอันเดียวเสียละอันเนี่ยเอามาหลาย บ่ได้บ่ได้เอาเสียละหลายบ่ได้ เสียละอันเสียละอัน แน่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  ขับออกมา ขับออกมาเร็ว เอาอย่าแย่งกันเด้ อย่าแย่งกันเอาตัวใดสิเอาตัวใดสิได้เอา เอาไปแล้วตัวนั้นตัวสี่หนึ่งขับเดี๋ยวเดี๋ยว ยังที่เอานี่ได้แล้วตัวนี้เอาเอาเอาเข้ามาแล้วสาม เอาเอาลูกเอาเอาเอา ไปแล้ว เอาละเอาละเอาตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้อ่ะเบิ่งเบิ่งลูกมามามา ตายเพิ่นเบิ่งตายเพิ่นเบิ่งลาเอา เอาลาเอาลาเอาเด้อ จับออกมาลูกจับออกมานี่เอาเอาลูกเอา เอาเร็วเอาเร็วเออให้เพิ่นเห็นให้เพิ่นเห็นเอา เพิ่น เอา มาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ตัวแรกศูนย์ สองตัวเด้อแมวขับอยู่นี่สองตัวมีสองตัว ตัวแรกได้สี่หนึ่งไปแล้ว สิไปใส่ เรียกให้เพิ่นก่อนลูก เพิ่นก่อนลูกเอาเร็วเร็วเร็วอย่าพอไปอย่าพอไป โอ้สักสามคู่ก่อน อย่าไปก่อนตี เดี๋ยวสิเฝ้าน้ำมูให้นะเพิ่นถาเบิ่งอยู่ไหมลูกเพิ่นถาเบิ่งอยู่ เอาลูกอ่ะนั่น ฝนสิตกก่อน ฝนสิตกเอาเหล็กก่อนลูกเอา เอาเหล็กก่อนอย่าไปอย่าไปโอ้ย มันสิได้ จังไดจังสั่นเอาให้มันได้เอาให้มันได้ลูกให้มันได้เอา เอาตัวเดียวบ่ได้ดอก เพิ่นถาเบิ่งลูกเพิ่นถาเบิ่งเอาเอาตัวหนึงอีกตัวหนึงก่อน ตัวหนึงก่อน เร็ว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 นั่น นั่นเพิ่นจะถาเบิ่งอยู่ เอาไปว่าซั่นไปไปเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วโอ้ย มาแม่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  ไปแล้วเขาไปแล้ว วันนี้เขาบ่สนใจไหมเขาจะไปกินหยังมากับกับอยู่พัน เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็มาใจเย็นๆได้ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มา นี่พาเขาไปจังกินเดี๋ยวเอาเล็กก่อนเอาเล็กก่อน ก่อน ก่อนก่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อเรียนกลับมาอีกแล้วอ่ะ เข้ามาอีกแล้วอันนี้นี่เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกอันนี้อ่ะ เอาเอา มาแล้วมาแล้วเอาเข้ามาแล้ว เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนทีหลาจังเอาอีกเด้อ เพิ่นเบิ่งก่อนอย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไปอยู่ก่อน ตัวที่สอง สามเด้อ เอฟ ซี เด้อ ศูนย์แล้วก็สาม คู่คู่ที่สอง สามเอา มาลูกมาเอาอีกเอาอีก ศูนย์แล้วก็สาม คู่แรก ศูนย์คู่ที่สองศูนย์สาม คู่ที่สามจะเป็นตัวใดกำลังหาอยู่ เขากำลังหาอยู่ เอาเอาแน่ๆลูกเอาแน่ๆ เอาเอาแน่ๆเด้อเด้อเด้อ เอาแน่ๆ ซี่เพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าให้ขาบอีกแน่เมื่อนั้นเขาจะขาบเลย อย่าเฝ้าไปลูกอย่าเฝ้าไป เดี๋ยวจังไปกินข้าว เพิ่นจะหาสามคู่หาคู่ก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยว หาก่อน เอาเห็นอีกแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ มาอีกแล้วหนึ่งมาอีกแล้วหนึ่งมาอีกแล้วเอาเขาอีกเขาอีกอีกเส้นหนึ่งลูกเอาอีกเส้นหนึ่งเอา เอาเอามาอีกแล้ว เอาแม่นๆลูกเอาแม่นๆเอาหนึ่งมาแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อเอาตัวนี้เป็นหยังเนาะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ตัวนี้ ครับหนึ่งละ มาก่อน อ๋อมันคือจัง <laughs> อยู่ตะกุมไก่ๆกันแต่ฮะนี่ บัดนี้เป็นสามเด้อบัดนี้เด้อ สิบสี่เอ้ย หนึ่งแล้วก็สาม เดี๋ยวเขาก็กลับมาอีกเอฟซีถ่ายอีก ก็อดใจถ่าไปเด้อ ยังมาท่าน นั่นดอกเขาไปกินข้าวอยู่ เขาหิวข้าว เขาไปกินข้าวอยู่นี่นั่งกินข้าวอยู่งับงับอยู่ ตัวแรกเป็นหนึ่ง เทียที่สองเนาะ ตัวแรกเป็นหนึ่ง ตัวแรกเป็นหนึ่ง ตัวที่สองเป็นสาม หนึ่งสามเด้อ เขาจับให้สองสามคู่แล้ว เดี๋ยวเขากินข้าวอยู่เดี๋ยวเขาก็มาอีกเขากำลังไปกินข้าว เดี๋ยวเขาก็มาดิ เขากินข้าวเขากินข้าวเยี่ยมแล้วเขาก็มา เขาจะคูดีนอ เขาขับตะก้อนเขาก็ว่านั่นดอก อันนี้จับรัฐบาลเลยเด้อ จับแมวจับไปก่อน รอเลขลับเมืองนอก ก็มาใจเย็นๆเบิ่งแมวไปก่อน จากมัน เลขลับสีมาประมาณ บ่เกินวัน วันจันทร์หรืออังคารนี่แหละประมาณวันอังคารมื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของ บ่แม่นวัน ว่ามันเป็นเช้าของวันจันทร์บ่มื้อนี้ก็ได้ มือแมวคาบอยู่นี่ เพราะว่ามัน มาแล้วยางมาแล้วมามาลูกมามามาจับให้เพิ่นอีกก็เร็วเร็วเร็วมานี่เอาเอา มาแล้วมาแล้วเขามาแล้วมามาลูกมามามา มาเร็ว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 มาแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วมาแล้ว เช้าของวันจันทร์ละมื้อนี้ มามามาเร็วเข้ามาเร็ว เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเอิ่มนั่นเต้นเข้ามาเห็นบ่ เอฟซีเห็นตอนหน้าแล้วเต้นเข้ามาแล้วเขากินข้าวอิ่มแล้วเอา เอาลูกเอาเอาสิไปไสสิไปไส สิบ่ได้สามหางท่านบ่ เดี๋ยวเขาก็มาอีกดอกใจเย็นๆเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ ภาษาแมวหน่อยเนาะ ไปสามหางเอาสามหางละ ไม่ตัวนี้ ผ้าเขา อืมเขาก็มาอีกแล้วเขาก็มาอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ยก็มาอีกแล้วอ่ามาอีกแล้วเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอา ลุยเอาลุยเอาลูกเอาเอาเอา เอฟ ซี เพิ่นถาเบิ้ง ถาเบิ้งลูกเพิ่นถาเบิ้งอย่าไปเบิ้งตัวนั้นเขากินเข่าวซื่อๆแล้วเขากินอีเจ้าของกินอิ่มแล้วจะเป็นมึงเขาเอาลูกเอา เอานี่เอา เอาตัวนี้เขาสิเอาก่อน เออ บุญรวมสิมาเอาก่อน เอาบุญเกินเอาบุญเกินนี่บุญเกินอันนี้บุญเกินบุญรวมยังกินเขาอยู่เอา เอามาลูกเอามา เทละโตเทละโตเทละ เทละอันเร็วเร็วอย่าไปอย่าไปเอาอันนี้ก่อน เขากินเขาอยู่เขา เขาบอกกินเมื่อดอกเจ้าของอิ่มแล้วอย่าไปหยาดเขา เอาอันนี้เอาทำงานอันนี้เลยอึ๊บเอาได้แล้ว <laughs> วางไว้วางไว้อ่ะเอานี่เอา เอาให้เห็นเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่เอา เขาเอาแล้วเขาทำงานแล้วนั่นมาแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้วสิมาหยาดกันละอย่าไปหยอกกันก่อน เอาหัวให้ เอฟ ซี ก่อนเร็วเร็วเร็ว สิไปห่วงหยอกกันนะมามามา มาบุญรวมเต้นเข้ามาเร็วดองนั่นเข้ามาแล้วบุญรวมมาแล้วเอาบุญรวมมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะบุญรวมเอาอีกอันหนึ่งอ่ะตัวเดียวสิเอา อยากหยอกกันพี่น้อง เอาตัวเอาออกกันเดียว แล้วยังกันนั่นเริ่มแล้วดีใจแล้ว <laughs> ไหนล่ะ เอาออกไปไปเออเอาออกแล้วเออเออเอา เอาหยอกกันบัดนี้หยอกกันซะเกิน จะมาขาบอีก อ้าวบัดนี้สองเด้อพี่น้องเด้อสองมาแล้ว ผสมกันครับสองตัว สองมาแล้ว สอง สองแล้ว เดี๋ยวเขาบิ่งเขามาอีกอยู่เขาสิมาเอาอีกอยู่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 อย่าพออย่าพอลูกอย่าพอเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ครบครบโตกันครบครบสูตรกันอ้าวอันนี้ศูนย์เด้อดีเด้อ พี่น้องเอ้ยเห็นเห็นยืนยันยืนยัน เขาเข้ามาอีกแล้วเขามาอ้อมสิเอาอย่างเดียวบัดนี้ เขาขยันแล้วเด้ จับจักสูตรก็เอาจับจักคู่ก็เอาลูกเอา เอา สองศูนย์ เอาเบิ้ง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  ไปแล้วอีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยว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  สองศูนย์ นี่ของบุญรวมเอาเอาอีกเอาอีกบุญรวมมาอีก อีกเร็วเอาอีกเร็วทีนึง เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้ซีเดอร์เอฟซีเดอร์กำลังเล่นอยู่หันอันหนึ่งท่านออกมา ท่านแก่ ท่านแก่ออกเบิ้ง ซีแล้ว จับกับครูดีเนาะ ซีให้จับสามตัวน้ำอันหนึ่งเนาะ จับสี่หางเอาหาหาง หาหางงามๆ สี่แล้ว สี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 อยากเข้าอยากเข้าอยากเข้า ให้เพิ่นเห็นก่อนให้เพิ่นเห็นก่อนเดี๋ยวพ่อ อันนี้หาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อหาหา สี่แล้วก็หา เบิ่งจำใส่กันเด้อ เอฟ ซี เด้อ สี่หาแล้วเด้อ ให้จับสามหางบัดนี้สิสาม สามสามหางเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้สิให้สามหาง อันนี้ก็ ขับมาแล้วสี่ ห้า มามาลูกมามา สี่แล้วก็ห้า ไปแล้วไปอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็มา สิมาจับสามหางให้ดอก เดี๋ยวเขาก็มา กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเอ้ยบุญรวมกลับมาอีกแล้วเอาเอาสามตัวบัดนี้ลูกเอาสามตัว สุดท้ายแล้วลูกเอา เอาเลยเลย เอาสามตัวกึบเอาเอาออกมาเอาออกมาเร็ว ให้เพิ่นเบิ่งเอาสามตัวเลยบัดนี้สามตัวเด็ดๆเขาในกลุ่มบ่ เขาในกลุ่มก็เต็มเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละตัวเขาเราสิมา จับเหล็กห้าน้อยยามได้เขาสิมานอนนำเอาไปอีกแล้วไปใส่นอกบ้านนี่ มาหยอกกันก่อน เอากลับขึ้นมาดิเที่ยวเรียนไปแล้วมาเอาอีกสามตัวก็ได้ดอกเอา มาสองตัวเลยบัดนี้เอา ตัวได้สิเอา เอาลูกเอาอีกเอาอีก เอาก่อนเอาก่อนต้องไปเออเอาออกมา ให้เพิ่นเห็นเออ มาแล้วเอาขาบออกมาแล้วเอาเอาอีกตัวหนึ่ง เอานี่เอา เอาอีกอันหนึ่งเร็ว จัดให้เบิ่งเด้อสามสามหาง จัดเอาลูก อย่าไป ไปแล้ว เข้ามาเข้ามา บุญกองอันนี้บุญเกินบุญเกินเข้ามาดีกว่านี่ บุญรวมไปแล้ว รวมในตัวหนึ่งเอาบุญเกินเอา เอาบุญเกินนี่เอา ขาไปเพิ่นเร็วลุกเร็ว อีกสองตัวเอามาออกมา ครับมาว่างว่างเอาออกมาเร็วเอาไปยังสิขับไปใส่ ตัวที่สองเอาอีกตัวหนึ่งลูกเนี้ย ตัวเดียว เอารวมมือรวมมือ คนที่ส่งขาประตูมาให้หาเจียมันได้หาเจียมันแม่นเอาลูกเอา อีกตัวหนึ่งเลย อันนี้ยังมาเบิ้งตัวออกมานั่น สามตัวเร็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 วลูก เอาเอานี่นี่ อีกตัวเดียวลูกตัวเดียวขอเลยนำขอนำขอนำถ้าขอนำเอาเอาขอนำลูกเอา อีกอันเดียวอีกอันเดียวลูกเอา นี่ อันเดียวอันเดียวลูกอันเดียว อันเดียวลูกอันเดียวขอนำเร็ว ขอนำขอนำเออเอามา เอามาอย่าไปอย่าไปอย่าเฝ้าไป ตัวเดียวก่อนลูกเอา ตัวเดียวก่อนต้องไปเหรียญเด้อ ต้องไปกินเขาเด้อคุณผ้าเขาไม่อยู่ เอาลูกเอาตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวเร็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 วตัวเดียวตัวเดียว เอาออกมาออกมา เอาตัวเดียวได้แล้วได้แล้วมามาไป ไปไปนี่ไปเซ็ก ไปเล่นเด้อบัดนี้เด้อไปหาเลขหาหมู เอาขาบออกมาแล้ว สามตัวได้ยังใจเลยเด้อบัดนี้เด้อ มันจิ เข้ากลุ่มที่จับที่แรกบ่ มันก็มีบ่กี่ตัวดิ มีสามสี่หาง อืม บาดนี้ เห็นแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อมาแล้วมาแล้ว เอาตัวแรก เริ่มเดิมที่ ออกมาหก เอาตัวหกนี่ก็อยู่ ตัวอยู่หลัก เอาก้อนก็คือหลักร้อยเนาะหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย หกแล้ว หกหลักร้อยตัวก้อน ตัวที่สอง ปรากฏแก่สายตา สุ ศูนย์ได้ เอฟ ซี เด้อ นี่คือศูนย์ กดแก่สายตาแล้วศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ สามตัวสามตัว ตัวที่สามเป็นหยังเนาะนี่เนาะ ศูนย์กับหยังเนาะนี่เนาะเขาให้มา ตัวที่สามมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เขาให้สามตัวแล้วบาดนี้ครบหมดแล้ว สามตัวของเขาก็แมน มาแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อสามตัวของเขาแมวหน่อยขาบแล้ว เขาจะขาบเขามาวน ขาบแล้วก็แล่นกลับไปกลับมา ตัวที่สามก็คือ หก โอ้เลขหกนี่เขียนบ่งาม เขียนบ่งามเลขหกเอาไหมเอาไหมเขียนไหม หก ศูนย์ หกศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่มื้อนี้เช้าของวันที่ห้า เราจัดให้แล้ว ก็บ่ได้จับลายมือแล้วเขามากวน ย่ำจับ ย่ำ จัดเหล็กจัดห้าน้อยเขาก็มากวนได้ให้เขาอีก เที่ยวก้อนเขาจับบ่แม่นดอกบ่หมานเที่ยวนี้สิเป็นยังไงเขามาเบิ่งเด้อเห็นแล้วเห็นแล้ว สามตัว หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ดนี่เป็น ตัวเขาจับสุดท้าย อาจจะเป็นเลขบนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน เขาจับพวก สุดหาสุดนั้นอาจจะเป็นเลข ข้างล่าง หกศูนย์เจ็ดนี่ก็เอามาไว้นี่เลยศูนย์เจ็ด เอาเป็นเลขเด่นเลย เด่น เอาตัวนี้เขียนเลย สีน้ำเงินเขียน เด่น ศูนย์ เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเขาขับแต่สุดท้ายนี่เอาเป็นเลขเด่น ศูนย์เจ็ดเป็นเลขเด่นเลขวิ่งไปเลยเนาะ ทั้งเด่นทั้งวิ่งไปเลยนี่ศูนย์เจ็ดเด่นทั้งเด่นทั้งวิ่ง เอาวิ่งน้ำรถ เอาวิ่งไปน้ำเลยบ่วิ่งอะไรไปเลย วิ่งอ่ะ นี่ละคือแมวน้อย ได้แล้วได้แล้วของแมวน้อย สรุปให้ฟังเนาะว่ามีเลขเคียงให้เด้อ แมวสองตัวจับแข่งกันอยู่นี่ก็ได้มาจังสี่ละ เอฟ ซี เด้อของวันที่ ให้เป็นของรัฐบาลซะ ก่อน ของเมียของเมียงนอกสิมา เลขเมียงนอกสิมาก็อาจสิมามื้อนี้ของวันจันทร์หรือวันอังคารก็บ่แน่เขาส่งสิกมาแล้ว เขา หลานเขาว่าเขา ติดการติดงานอยู่ สิบ่สัมผัสสดให้เห็นดิ คือว่ามัน เขาติดการติดงานงานเขาหลายอยู่วันอาทิตย์เขาว่าส่งบ่ได้ เขาแจ้งทาง ลำไยมาแล้ว วันอาทิตย์เขาส่งบ่ได้เขา งานหลายคนหลาย เขาก็เลย อืม ส่งมาบ่ได้เดี๋ยวนี้เขาก็เลย เขาว่าอาจจะเป็นวันจันทร์มื้อนี้ล่ะ จักสิเป็นเวลาใดก็ เอฟ ซี ก็ถาเบิ่งเด้อคันบ่มาวันจันทร์ก็คือวันอังคาร อันคือเขาเป็นผู้ส่งมาให้เฮาไปเกี่ยวเขาก็บ่ได้เนาะหลานสาวเขาทำงานนำเขาเขาว่าเขาได้แล้ว เขาแจ้งทางลำไยมาแล้วเขา ยังบ่ทันว่างเขาติดงานอยู่เขาก็เลยสิเอามาให้ อันนี้ก็เบิ่งของแมวไปก่อนนะเอา จับคู่แรกก็สี่หนึ่งสรุป คู่สองก็ ศูนย์สามคู่สามก็สิบสาม คู่สี่ก็สองศูนย์ คู่ที่ห้า คู่ที่ห้าสี่ห้า ขันสมมติว่าขันให้ปูเป็น ผู้เน้นผู้เด่นเนาะเลขสองตัว ปูสิเด่นตัวนี้ ตัวหนึ่งเพราะว่า มันเข้ากับของปูนำ เนี่ยตัวหนึ่ง เด่นกลมให้เลยนี่ ตัวหนึ่งนี่แหละคู่หนึ่งนี่คู่หนึ่ง คือสี่หนึ่งเพราะว่าของปูก็เป็นสี่หนึ่ง ก็เลขสามตัวเขาก็จับให้กะ หกศูนย์เจ็ดเนาะ ก็เลยเอาไปเขาเป็นเลขวิ่งเลยเลขสามตัวเอาเป็นเลขบนน้ำเลขวิ่งน้ำ เลขเก่งบนน้ำเด้อพี่น้องเด้อเลขเด่นบน ก็คือศูนย์เจ็ด เด่นล่างก็คือสี่หนึ่ง เอา เอฟ ซี ก็เขามาเบิ่งแล้วผู้ใดเคยอยากเห็นเลขแมวอยากขาบเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ามันเขาอยากเห็นเขาอยากทำหวยอีกแล้วบ่นะ วันนี้ตื่นขึ้นมาจังไดบุเขาก็มาวน ได้เอามาล่องให้เขาเบิ่งเทิงแหลมเทิงขับเทิงแลนก็มีเพียงเท่านี้ละเวลากระลำลุกลำเข้าไปหลายแล้วเนาะ เอฟ ซี สิรอคอยให้สรุปก็สรุปให้ซ้ำนี่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ตื่นขึ้นมาแล้วประสบตั้งแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเอาซื้อ ส่องลงก่อน สิบหก ความเก็บยาใดความไข่ยามี ให้ทุกคู่ทุกคน พบแต่สิ่งดีๆพอแต่สุขแต่ลาภ ลำลำรวยๆกัน ทุกคู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ เอฟ ซี เด้อ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน จากทางช่อง สิบหกพารวย Channel นำเลขแมวมาฝาก คือส่องปู่ขุนนั่นละ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เห็น เลขลับเมืองนอกส่งสัญญาณมาแล้ว อาจจะเป็นเช้า ของวันจันทร์หรือ ตอนเย็นของวันจันทร์ก็ได้ อาจจะออกสู่สายตาเป็นวันอังคารก็ได้เด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเด้อ เอฟ ซี เด้อ ทุกคู่ทุกคนจง พอจบแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ละสาธุ